ไม่ใช่เหรอเนี่ย ข้าเป็นเสด็จพ่อของเจ้า เอ๊ะ มันก็ไม่ใช่สายเลือดเดียวกันปะ แล้วเจ้าชายโจชัวล่ะ <laughs> ดูว่าเจ้ายังจะหาเหตุผลอะไรมาพูดอีก เจ้าชายโจชัวก็เป็น พี่ชายของเจ้ายังไง เอ๊ะ ถ้าเป็นไปได้ เขาเป็นสามีของเจ้าก็ได้นะ ถ้าล่ะ เขาสามารถมีชีวิตจนเติบใหญ่เต็มทีแล้ว เออ พี่ชายเนี่ย แม้ว่าเป็นพี่ชายก็ไม่ใช่สายเลือดเดียวกันเหมือนกัน พูดแล้วพูดเล่าล้วนเป็นข้อแก้ตัวทั้งนั้น สังเกตเห็น นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อะ นี่แหละ ก็เป็นบาดแผลที่เกิดจากการต่อสู้ของเด็กเลวคนนั้นยังไงล่ะ เขาใช้ไฟนั้นเผาฉัน มานี่ อะ เสด็จพ่อ ไม่ใช่ว่าข้าไม่ได้การนะ แต่เป็นเพราะไฟนั้นแรงเกินไป แย่แล้ว สีหน้าเขาดุมาก ไม่ใช่ว่าจะด่าว่าข้าตีข้าเปล่าๆนะ อะ ดึง ร่างกายเจ้านั้นพิเศษไม่สามารถใช้เวทมนต์ในการรักษาได้หรอก คราวหลังจำไว้นะ เมื่อได้รับบาดแผล จะต้องรีบรักษาให้ทันการ ปรากฏขึ้น ถ้าเกิดรักษาไม่ดี ติดเชื้อแล้วแย่สุดแขนนี้ทั้งแขนก็อาจจะไม่รอดนะ เอ๊ะ ใบหน้าราชานี้ทำไมถึงได้ดูอ่อนโยนซะเหลือเกิน แต่ว่าเสด็จพ่อนี่เป็นเพียงร่างบุคลาธิสถานตัวน้อยที่ทำจากกระดาษนะ เจ้าโง่ ร่างกระดาษก็จะไม่ทำให้เจ้ารู้สึกเจ็บปวดหรือยังไง จับแน่น เจ็บ ไอ้ราชานี่อ่อนโยนก็แย่สิ ไอ้พวกไร้ประโยชน์ไร้ค่าสิ้นดี ลุงเรียกให้เจ้ามาปกป้องตัวข้า แต่เจ้ากลับปล่อยให้พวกเขาไปทำแบบนี้เนี่ยนะ ชิ เจ้าชาย ถึงกระไรก็เข้าสนามสอบก่อนเถอะ สนามสอบป่าไพรวัน นี่เป็นด่านที่สำคัญที่สุดเชียวนะ หลังได้กลับไป เจ้าชายอย่างข้าจะจัดการเจ้าให้อย่างสาสม ไอ้ตัวไร้ค่า เจ้าชาย ไม่รู้ว่าเจ้าหญิงปิงเซีย ไม่รู้ ไม่ต้องไปสนใจไอ้นั่นหรอกนะ ภารกิจของเจ้ามีเพียงแต่ปกป้องเจ้าชายอย่างข้าให้ปลอดภัยก็พอ